ยามค่ำคืนส่งทางคืนงามในตา อันนี้อุปมา พวกเราพา กันเข้าใจ สาธุเด้อผู้มาทำบุญนำกันมื้อนี้ก็ขอให้อย่าเก็บอย่าจนเด้อให้มีอายุวันนาสุขาภละสาธุเด้อ อันว่าโรคข้าไข่วัดไอยาใดมาบางเบียดขอให้รู้ลาภได้สมแมงปรารถนาอันว่าเงินคำแก้วไหลมาล้นชัยสาธุเด้ออย่าเก็บอย่าไข่ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนอย่าเก็บอย่าจนเด้อสาธุ
สาธุโอ้ยเที่ยสิได้กินเนาะไม่ออกก็ได้ <laughs> กินให้เยี่ยมเด้อพี่น้องเด้อใส่นอท่านกำนันหน่วยบานนี่ กำนันอำนวยชัยทุ่มวง มาขอบคุณพี่น้องจักหน่อย พี่น้องบ้านประคานาคำเฮาบ้านพี่เมืองน้อง มาร่วมบุญสังฆทาน กินให้อิ่มเด้อครับเด้อ พระเขากับพระเขาบรรณคำแน่พระคาแน่บรรทงแน่นี่ละ นี่เป็นการ ร่วม พี่ร่วมน้องนะครับถือว่าเป็นกุศล
กับนมัสการ ประธานอุปชา นะครับ ชาวบ้านนาคำใหญ่ นะครับท่านกำนันท่านนายกนะครับ ของนาคำใหญ่และท่านผู้ใหญ่บ้าน ทางบ้านบุตรเฮา ขออภัยทางบ้านปะคา นะครับทางปะคาเฮา นะครับ มื้อนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่พี่น้อง ได้ร่วม ทำบุญมหาสังฆทาน มาทาง สองหมู่บ้าน แต่มีบ้านใหญ่ๆนะครับ ก็บ่เป็นเพียงหมอ เป็นหมู่บ้าน น้อยๆโดยเฉพาะบ้านทง นะครับ ก็รู้สึกว่ายินดี พี่น้องได้มาพบปะกัน ครับน้ำมันท่วมก็สร้าง แต่ว่าจิตใจบ่ท่วมจิตใจพี่น้อง เพราะว่า พี่น้องเขามีคุณธรรม ก็ดีใจเห็นพี่น้องมาได้สอได้ถามกัน ผู้นั้น ผู้นี้มานะครับ ก็เห็นหน้ากันตลอด นะครับ ผมกับหน้าอยู่ทาง ท่วมคือกันครับ ผมหน้าทางอยู่ทางพุ่นละ ทาง หน้าทางบ้านสระพังท่วมทางไปพุ่น นะครับ ท่าน นายกอำนวยสมศรีนะครับซึ่งเป็นไอดอลของผมผู้หนึ่งกับนาเพียร ที่พาทีมงานมาประจำนะครับ พาพี่น้องนะครับ อีกส่วนหนึ่งกับพี่น้อง บ้านปาคา กับคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็รู้สึกว่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ พี่น้องได้ร่วมกันทำบุญ นะครับทำบุญร่วมชาติ นะครับทำบุญร่วมชาติกัน เพราะว่า น้ำท่วม เข้ากับพอดีกันกินอยู่ดอก นะครับ บางครั้งนะครับ เพื่อ อาหารการกิน ที่พอถึงก็สุขใจพี่น้องก็ขออภัยหลายๆนะครับในบันทง นะครับ ก็มีความรู้สึกดีๆ ระหว่างตำบล นาคำใหญ่ แดงหมอเป็นตำบล น้องนะครับพอแยกออกจากนาคำใหญ่มากนะครับ แต่ก่อนตำบลเฮามันใหญ่แห้งแต่สมัยพญโร